จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้า จ้ามื้อนี้พี่น้องไอ้มีลูกค้าสั่งอันน่ะ หน่อไม้ส้มมาเนาะจ้าก็เลยว่าสิมาแพ็คอันหน่อไม้ส้มห้าขวดให้ลูกค้าเนาะจ้าเพิ่นสั่งไปลองก่อนเนาะ ก็แล้วการแล้วงานเรียไอ้เกียเป็ดเกียไก่แล้วแล้วจ้ะแล้วก็สิมาแพ็คของ กินข้าวแล้วแล้วจ้ะ หน่อไม้ส้มเฮ็ดไว้ก็หลายเติบอยู่เด้อจ้า อันนี้ก็สิเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้เนาะจ้าก็ได้อยู่ประมาณหกสิบขวด แล้วก็สิเอามาสต๊อกไว้เนาะจ้า ไฟเพิ่นก็ขาดบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด กำลังสิเริ่มเอามาเลี้ยงจ้ะ นี่ก็หลายเติบอยู่จ้ะแม่นเบิดเลยโอ้ไฟมืดขนาด เนี่ยจ้ะพี่น้องหลายคัก มีแสง เนี่ยจ้ะแม่นเบิดจ้ะไอ้หน่อไม้ส้มเนาะ ก็สิทยอยส่งให้ลูกค้าจ้ะเพราะว่าอั่น สิได้ไปเอาหน่อไม้ป่าเนาะจ้ะหน่อไม้ฮวก กำลังกินข้าวแล้วเมื่อกี้นี่จ้ะ ได้หลายเติบอยู่จ้าไอ้ที่ใส่ปิ๊บไว้ก็หลายเนาะจ้ะ ได้มาแพ็คอัน ส่งให้เพิ่นก่อนจ้า อันใส่ขวดนี่มันก็ขาวดีเด้อจ้ะพี่น้องมันก็อ่อนกรอบดีอยู่มื้อเช้านี่ก็แกงหน่อไม้ส้มใส่อัน ปลาเนาะ ลองกินเบิ่งมันก็กรอบดีอยู่จ้ะ ถ้าพี่น้องท่านใดต้องการก็บอกกันเข้าบ้านเฮาได้เด้อจ้าก็จัดส่งให้ได้ขวดละสิบบาทจ้าก็บ่เอาแพงดอกตะกี้มันก็ขวดละยี่สิบบาทพร้อมพร้อมส่งจ้าแต่ที่นี่ก็ขายขวดละสิบบาทเลย ถ้าส่งก็แยกต่างหากแล้วจ้า เขาก็สิใส่ถุงซ่อนไปกันนั่น น้ำมันซึมหรือว่ามันกระแทกแตกจังซี่นะจ้ะ มัดไปให้เพิ่น คอยเก็บเลขผสมน้อยไปจ้ะเป็นค่ากับข้าวเป็นค่าขนมเด็กน้อยนักเรียนเนาะจ้า จ่ายมื้อหนึ่งก็มื้อละยี่สิบบาทเนาะค่าเด็กน้อยนักเรียน ก็ได้หาได้สิบก็เอาเบิดนั่นล่ะจ้ะอยู่บ้านนอกเฮาเนาะ พอได้แก้กันไปจ้ะ หน่อไม้ส้มมันหลายเฮาก็เฮ็ดไว้ถ้าบ่เฮ็ดไว้เฮาก็เสียดาย ที่ได้ขายบ่ได้ขายจั่งใดเฮาก็เก็บไว้กินจ้ะ ถ้าพี่น้องอั่น ต้องการหรือว่าอยากอยากได้อยากเอาไปเฮ็ดแนวกินจั่งซี้จ้ะก็ ให้พนักงานส่งให้ก็ได้จ้ะแบบว่าราคา ถูกๆเนาะจ้ะก็บ่แพงดอกต่างแบ่งกันกินไปจ้า ของก็แพงกับข้าวก็แพงเนาะจ้ะ อันน่ะ ขวดหนึ่งนี่มันก็สิอัดแน่นอยู่เด้อจ้ะ ก็ถือว่าได้เป็นหม้อน้อยอยู่ ก็คือแกงได้เช้าเที่ยงแลงอยู่จ้ะสำหรับสองคนเนาะ สามสี่คนก็กินได้จ้ะ ก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะ สกอตเทปก็หาบ่เห็นจ้ะเดี๋ยวสิเป็นเอานำร้านแฟดเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็มีแพ็คให้เราอยู่ โอ้ย ต้องไปแปะอันนี้ใหม่ จ้าเดี๋ยวก็ค่อยไปส่งแฟดเราเราเอาสกอตเทปนำเพิ่นติดก็ได้จ้ะเพราะว่าสกอตเทปเราหาบ่เห็นเนาะ การแพ็คก็แค่ห่อถุงกันมันแตกอะจ้ะ แต่ว่าอั่นขวดเรามันก็ค่อนข้างที่สิแน่นหนามันก็บ่บ่เป็นหยังเนาะจ้ะมันก็ค่อนข้างที่สิปลอดภัยเนาะเราก็แพ็คไปจั่งซี้ ก็ ห้าขวดห้าขวดนี่ก็คือห้าสิบบาทจ้ะแล้วก็ค่าส่งหกสิบบาทก็เป็นร้อยสิบบาทเนาะจ้ะเพิ่นก็โอนมาละ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ไปส่งให้เพิ่นจ้า อยู่นำบ้านนอกเราได้ร้อยหนึ่งนี่ก็ถือว่าได้ เป็นค่าขนมเด็กน้อยนักเรียนได้หลายมื้ออยู่เด้อจ้าเพราะว่าอั่นหาแนวแนวอยู่แนวกินนี่เราก็หาได้ง่ายๆเนาะ มีหยังเราก็กินได้จ้ะย่างเข้าสวนเราก็ได้กินแล้วเนาะ จ้าผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้าคันถ้าผู้ใดบ่มั่นใจก็ขอให้มาเบิ่ง YouTube ผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้าสำหรับลูกค้าหน่อไม้เนาะจ้าก็คือส่งให้จริงจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า